ครับ วันนี้มาทำคลิปแนะนำ กุญแจรถ Honda จะเป็นปีใหม่ 2020 ขึ้นครับ เป็นตัวบางบางมาก นะครับ บางจนเข้าเครื่องออโต้หรืออะไรก็ไม่ได้นะครับ ครับนี่ครับ ตัวนี้บาง เราจะใช้ S9 ครับ เครื่อง S9 จะมีประกับ ต้องซื้อแยกต่างหาก อันนี้ผม คิดขึ้นก็คือนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ครับ เดี๋ยวจะซูม แป๊บนึง นี่ครับ ประกับจะกลับประกับใส่ทั้งสองอัน ครับ แต่ผมจะแค่แนะนำเฉยๆก็ เนี่ยครับ จับ ถ้านั่นเราก็กด ให้แน่นครับให้ยันพื้นไม่เอียง ครับ ได้เลยครับเนี่ย สไลด์เข้ามา ง่ายๆครับ ประกับจะชุดหนึ่ง2ตัว อยู่ที่600 บาทนะครับ ประกับใช้2ตัว ต้องใช้คู่กันก็คือฝั่งนี้1ตัว ฝั่งนี้1ตัว ก็ใส่ได้เลยครับ ก็จบ เพราะว่า เราต้องเจออยู่แล้วครับ Honda รุ่นใหม่ครับ ปี 2020 21 ครับ ประมาณนั้นนะครับ สนใจสั่งซื้อก็โทร 0837013133 ครับ คู่นี้ก็คือ2ตัว600 บาท ขอบคุณครับ สวัสดีครับ